สวัสดีครับ มื้อนี้จะพามาเบิ่งตั๊กแตนครับ สำหรับตั๊กแตนเนาะครับเนาะเป็นสัตว์ปีกที่ตอนนี้กำลังมาแรงครับ เป็นสัตว์ที่เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมได้เนาะครับเนาะ ตัวนี้คือเราเลี้ยงอยู่สองสามสายพันธุ์นี่แหละครับ เป็นสายพันธุ์ไทยตัวนี้ ก็ได้เก็บไข่ไปแล้วลองฟักไข่เบิ่งแล้ว ก็กำลังทดสอบครับ สำหรับการเลี้ยงตั๊กแตนเนาะครับเนาะ ก็อันดับแรกก็ต้องมีหญ้าซะก่อนครับ ถ้าบ่มีหญ้านี่ก็คือการเลี้ยงมันจะยาก คือเราจะหาหญ้าบ่ได้อาหารของมันก็มีหลากหลายดอกครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือหญ้าเนาะครับ จะเป็นใบตองก็ได้ แต่ว่าเพิ่นก็จะบ่สมบูรณ์ครับ เพราะว่าเพิ่นกินหญ้าเป็นอาหารอยู่แล้วครับ วิธีการดูแลก็บ่ยากครับ ระวังแค่มด แล้วก็นกเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นมุ้งที่ตาถี่ก็บ่ได้ระวังยากครับ มดไอ้นก ถ้าตาห่างแหน่ก็นกสามารถที่จะตอดแล้วมันก็จะขาดได้เนาะ สามารถเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมได้ครับ ตัวนี้ตั๊กแตนก็อายุประมาณจะสามสิบห้ามื้อครับ ก็เริ่มที่จะโคมกันจะผสมพันธุ์แล้วเนาะครับเนาะ สำหรับการเลี้ยงตั๊กแตนเนาะครับเนาะ ก็ไข่มันก็จะอยู่ที่ขีดละ หนึ่งพัน บาท โตสดก็จะอยู่ที่กิโลละ สี่ร้อย บาทครับ ก็สามารถเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมได้ สำหรับคนที่ทำงานหลักก็เลี้ยงได้ครับ แค่ให้อาหารมื้อละสองครั้ง นี่เพิ่นก็กำลังลอกคราบครับ จะติดปีกก็มีพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วครับนี่ ประมาณสี่สิบกว่ามื้อก็จะเริ่มวางไข่แล้วเนาะครับเนาะ ดูแลก็ให้ระวังแต่มดล่ะครับ ระยะช่วงแรกๆก็ดูแลมด พอให้เพิ่นใหญ่แหน่จักหน่อยก็ บ่ต้องระวังอิหยังมากมายครับนี่สำหรับการ อบไข่ของผมเนาะครับเนาะเราก็จะเอาใส่กล่องโฟมนี่แหละครับ เพราะว่า ช่วงนี้มันบ่ค่อยมีแดดเนาะ บางคนเพิ่นก็ จะเอาใส่กระสอบนะครับแต่ว่ากระสอบนี่ก็ มันจะ อบอุณหภูมิ ได้บ่ดีปานใดเนาะครับเนาะ สำหรับไข่ตัวนี้เป็นไข่ไอ้ สายพันธุ์ไทยครับตอนนี้กำลังแก่แล้ว วิธีการ กำลังแก่กำลังจะ แตกแล้วครับ การดูแลไข่เนาะครับเนาะเราก็พรมน้ำแค่ เช้าแลงครับ ยามกลางเว็นเราก็เอาไปตากแดดไว้ ให้อุณหภูมิเพิ่นสูงๆแหน่จักหน่อย เพราะว่าตั๊กแตนเพิ่นมักแดดเนาะครับเนาะแต่ว่าช่วงนี้มันเป็น ฤดูฝน ที่ผมเอาขึ้นไปไว้เทิงๆนี่บ่แม่นหยังนะครับ ไก่ครับย้านไก่มาตอดกล่องโฟมไก่นี่มักแรงครับกล่องโฟมนะครับ ครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปส่ำนี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ